ร้อยยี่สิบบาท ยางแท้แน่นอนนะกิน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานครศรีธรรมราชนะคะ เราจะมาเปิดคลิปด้วยการมากินขนมจีนถึงร้านแล้วนะคะ กุ้งทอดใบเล็บคุดใช่ไหม เออมา น้ำอะไร น้ำยาครับ น้ำยา เผ็ดปะ ต้องชูกล้องกินขนมจีนเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แวะเอ่อแวะไหว้พระธาตุ จะเรียกว่าแวะไหว้พระธาตุแวะไหว้ข้างหน้าพระธาตุแวบหนึ่งไปเรียบร้อยเป็นบุญแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตลาดสด ไปตามล่าหาปลาดุกนะคะ จะเอาไปแกง
ทะเล
ดุกทะเลด้วย ต่างกับดุกน้ำจืดยังไง
ตัวใหญ่กว่า
มันจะตัวใหญ่กว่า
มันเป็นปลาธรรมชาติ
มันจะเป็นปลาธรรมชาติ นั่นแหละ เจอถึงแล้วก็จะถ่ายให้ดูนะครับผม บายบาย ยังไม่ถึงเวลาปลาขึ้นนะคะเราก็เลยไม่เจอปลาดุกทะเล ไปตลาดเราไม่ได้ปลาดุกแต่ว่าเราได้ปลา ไหนอะ เอามาทางโหจะถึงหน้าอยู่แล้ว
สีแดงเลย
นันยางสีแดง มันคือช้างดาวแต่ว่ามันเป็นบริษัทเดียวกับนันยาง เอาไว้เพราะเราไม่ได้แบกแตะมาจากบ้านก็มาซื้อเอา
ถ่ายถ่ายรูปเกลือก็ยัง
อีกรอบ ร้อยยี่สิบบาทยางแท้แน่นอนนะกิน ลองมาหลายคนแล้วด้วยแล้วก็มาจับมาถู ถึงบ้านแล้วก็ จะถ่ายเด็กดำให้ดู ต้องรอดูนะว่าเด็กดำจะเป็นยังไง เด็กใต้เด็กใต้เป็นน้องเบา ไป
ปังแล้วอ่ะ
ใครทำพัง
ทำเลย
พาทัวร์ทัวร์ตลาด ตลาดเมืองคอนไม่ใช่ตลาดล่อมพิบูลเหรอ คนเกยเหรอ
ล่อมพิบูล
ตลาดล่อมพิบูลนะ ไปดูกันดีกว่า
สุกแล้วเนี่ยเหลือเปลือกไอติมเลย
เอา น้องก็ดอกรถได้ไล่กับน้องพี่เซน
เอาคาบู คาปูชิโน่
อ่าคาปูชิโน่
เอารวมมิตร
ค่ะได้สองอย่าง
อ่า
รวมมิตร
ช็อกโกแลต
อยู่ที่ร้านไอติมพรกนะคะ
โอ้คนดูใหญ่ไม่แจ๋ว มันยอยลง
อืม
เอามาชิมเลย ไอติมอะไร
ไอติมพรก
พรกคือกะลามะพร้าว
เขาก็